สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมารีวิวการ subcision หรือการตัดพังผืดใต้หลุมสิวกัน คือไอ้จริงๆแล้วไอ้สิ่งเนี้ยเราอะไปทำมาได้ประมาณเกือบๆจะ 2 เดือนแล้วเว้ยซึ่งครั้งแรกที่เราทำอะมัน 2 เดือนก่อน แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งไปทำมาตอนประมาณ 2 อาทิตย์ก่อน โอเคมันเราคิดว่ามันถึงควรค่าแก่เวลาที่เราจะต้องรีวิวแล้วเพราะว่าการ subcision เนี่ยมันโอเคไหม คือต้องออกตัวก่อนนะครับว่าอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเจอเราเราจะเห็นว่าหน้าเราบริเวณแก้มโหนกแก้ม ทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีหลุมสิวปริมาณหนึ่งเพราะว่าช่วงหนึ่งอ่ะเราเป็นสิวไว้เราน่าจะแพ้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็คือสิวมันหายไปละ มันจะคงเหลือไว้แค่ รอยกับในส่วนของหลุมสิว ใช่ ซึ่งหลุมสิวมันเยอะแล้วมันเยอะแล้วหลุมมันลึกมากหลุมมันใหญ่มากเงี้ย เราอ่ะก็เลยไปคลินิกที่นึง เราก็เลยไปคลินิกที่นึงก็คือเป็นคลินิก ของแบบคนรู้จักห่างๆอะไรประมาณนี้แหละก็เลยไป ซึ่งแบบไอ้คุณธัญญาแนะนำมาว่าเอ้ยไปที่นี่สิอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอ่ะเราตั้งใจที่เราจะไปคือเราอ่ะจะไปทำ Pico Laser ใช่ป่ะ แต่พอไปเจอคุณหมอเพื่อนคุณหมอเขาบอกว่าให้ลองทำ subcision ก่อน คือจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ เราก็เลยทำ subcision คือเราหมดไปประมาณ 1,000 กับการทำ subcision นะ แล้วมันโอเคไหม คือมันจะมีหลุมสิวหลายแบบครับที่เราฟังเขามานะ แต่ว่าทำไมเราถึงเลือกทำ subcision เนาะ เพราะเหมือนกับว่าหลุมสิวที่เรามีเนี่ยเป็นหลุมสิวที่เกิดจากแบบเหมือนกับพังผืดอะมันรั้งผิวหนังเราไว้อยู่ทำให้มันเป็นหลุมไง โดย ตอนทำเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะให้เราทำก่อนก็คือว่าให้เรา เรียกว่าไงอะทายาชาเว้ยโปะยาชาบนหน้าประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มจากนั้นพอ 1 ชั่วโมงปุ๊บเขาก็จะเรียกเราเข้าห้องเชือดเลยก็ว่าได้ให้เราไปนอน เพื่อจะได้ทำการแบบตัดหลุมสิว ตัดพังผืดหลุมสิวอย่างเงี้ย โดยเขาจะมีเข็มเปิดก่อนนะแล้วก็จะมีแบบไอ้ตัวหนึ่งเหมือนกับเข็มแปลกๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนกับว่าจะแทงเข้าไปแล้วก็แบบตัดหลุมสิวออกอะซึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดใครอยากจะเห็นรูปอยากจะเห็นวิธีการตัดอย่างเงี้ยเราว่าพิมพ์ไปลงไปใน Google เลยหรือว่าแบบพิมพ์ลงไปใน YouTube เลยว่า subcision คือ S U B C I S I O N subcision มันก็จะขึ้นวิธีการทำอยู่นะ โดยเราอ่ะบอกว่าเรากลัวเจ็บมากเว้ยสิ่งที่หมอเขาให้ทำให้เราเพิ่มก็คือว่าเขาก็จะเหมือนกับว่าฉีดยาชาให้เราในบริเวณที่เราจะต้อง ตัดพังผืดหลุมสิวเนาะคือเราโอเคกับการทำครั้งนี้มากเพราะอย่างแรกคือเรารู้สึกว่าหนึ่งก็คือ คุณหมอเขาทำให้สองคือขั้นตอนมันค่อนข้างจะละเอียดมากอย่างเงี้ยโอเคครับการหลังจากที่เรา subcision เสร็จไปแล้วเนี่ยโดยตอนที่เราทำ subcision เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเกือบ30 นาทีเพราะว่าหลุมสิวเราเยอะมากแล้วก็มันมีหลายจุดมากอย่างเงี้ยมันจะมีบริเวณที่มันเป็นบริเวณใหญ่ๆมากๆเงี้ยก็จะใช้เวลาในการตัดนานแล้วก็ตัดเยอะแล้วโดยระหว่างที่แบบว่าเขาอะเอากันเหมือนกับเป็นแบบเข็มพิเศษเข้าไปเพื่อตัดหลุมสิวอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงแปลกๆเหมือน feel แบบเสียงหนังยางอะ เหมือนหนังยางที่แบบโดนดึงอะดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือเสียงของไอ้ตรงพังผืดอะมันขาดนะอันนี้คือหมอเขาบอกเรา แล้วพอหลังจากที่ทำเสร็จอะครับเราก็จะประคบเย็นเลยพวกนี้เนาะแล้วก็ อย่างแรกก็คืออย่าล้างหน้า 24 ชั่วโมง คือมันทรมานมากเว้ยอย่าล้างหน้า 24 ชั่วโมงเพราะว่าเหมือนกับว่าหน้าเรายังมีแผลอยู่ไงเขาก็จะมีการแปะพลาสเตอร์แปะอะไรไว้ให้ แล้วในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยหน้ามันจะมีความบวมๆช้ำๆนิดนึง แต่พอผ่าน 2-3 วันไปมันก็จะดีขึ้นอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เรา subcision ไปเสร็จแล้วเงี้ย สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่ามันจะมีรอยแผลนิดหน่อยแล้วมันเหมือนกับเป็นรอยสะเก็ดแผลอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นไอ้รอยสะเก็ดแผลตัวเนี้ยมันก็จะหลุดไปเอง เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แนะนำให้เราซื้อยาฆ่าเชื้อยาอะไรพวกนี้แหละ ซึ่งเขาบอกว่าไปซื้อจากข้างนอกได้ อันนี้เราก็โอเคว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องซื้อข้างในก็ได้ แล้วก็จากนั้นเขาก็นัดอีก1เดือนเพื่อมาดูผลอีกรอบนึง เราก็มาทำรอบ2ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าหน้าเราไม่มีรูป before and after ว่ะแต่คือคุณหมอบอกว่ารอบ2เนี้ยก็คือ จะทำการแค่แบบว่า subcision ในส่วนที่เป็นหลุมสิวที่แบบเหมือนกับเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่ารอบหลังเนี่ยเราได้ subcision ไปแค่แบบ 2-3 จุดเอง คือตอนที่เราไป subcision น่ะนานกว่าตอนที่เราแบบทายาชาอีกเว้ย แต่เราก็ยังมีการฉีดยาชาอยู่นะ คือตรงนี้เป็นหมอทำให้ไง หมอเขาก็จะมีความกังวลว่ากลัวเราจะเจ็บใช่ปะซึ่งเขาก็จะแจ้งเราตลอดเลยนะว่า เนี่ย สามารถที่จะแบบแจ้งได้แล้วว่าแบบต้องการฉีดยาชาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้บอกได้อย่างกับของเราเรากลัวเจ็บมาก เขาก็จะมีการฉีดยาชาให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันบางอย่างกับบริเวณแก้มฝั่งขวาก็จะฉีดให้แบบ2ครั้ง3ครั้งอย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเคเพราะเหมือนกับว่าเราไม่เจ็บเลยเว้ยไม่เจ็บตอนนี้เลยเพราะมันชาไปหมดแล้วไงในครั้งที่2เนี่ยของเราเขาก็นัด follow up อีกทีนึงก็อีก1เดือนซึ่งจะต้องเป็นเดือนนี้แต่ว่าเราเลื่อนมาเพราะว่าเราติดสงกรานต์ก็เดี๋ยวไว้หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันว่าเฮ้ยมันโอเคเปล่าแต่ว่าเหมือนกับคุณหมอเขาบอกแล้วว่าของเราอ่ะน่าจะไม่ต้อง subcision ละอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น pico หรืออะไรก็ว่ากันไป ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับก็เหมือนกับว่ามันหายไปนานก็เลยจะกลับมาอัปเดตให้ว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่เนาะก็อาจจะมีความยุ่งๆนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะ comeback มาให้มันถี่ขึ้นเราสัญญาจริงๆเราจะกลับมาให้มันบ่อยขึ้น ก็โอเคครับผมสำหรับบ่นไปเรื่อย EP เนาะใครที่ชอบนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับใครที่คอมเมนต์อะไรมาอย่างเงี้ยเราจะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ